รีวิวเครื่องไฟสมบัติการไฟฟ้าแห่งกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
นะท่านจะไม่ใส่ก็ได้หรือว่าท่านมีน้ำใจใส่ไปทั้ง 100เปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ย
ดียังไงไปดูฮ่า
เขาก็ได้บุญ
อย่างจับ
ได้บุญได้โอกาสท่านก็ใส่ในพานไว้ข้างนอก เข็มได้สมุดบันทึกนำเข้าไปกลางอุโบสถพร้อมทั้งทองหนึ่งแผ่น ปิดองค์ปฏิมากรจำลอง
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
นะ
น้องไหนลูกเจ้าของแม่อย่างหล่อ
ขอนมัสการ นี่แหละความสุขของคนไทยเรา
เท่จัด ยอด
เอาเชิญจากเขา ทั้งพรมน้ำมนต์เนี่ยก็มุ่งหวังจะให้ท่านได้
ซับเบส 16 ใบใช้ของตูมตาม New Generation
รับสิ่งที่เป็นมงคลซะก่อน
แม่ดอก 24 นิ้วซะด้วยอย่างจ้าบเลยทีเดียว
เอาสาธุจะเนี่ยต่อแบงค์เสริมบารมีเขามาแล้วสบายใจทำแล้วมีความสุข เขาบอกคนที่ใจบุญเนี่ยสังเกตได้ หน้าตาจะผ่องใส ยิ้มก็ละไม เห็นแล้วชวนให้เข้าใกล้ แต่ถ้าคนไม่มีบุญนะเราก็อยากออกให้ไกลไม่ใช่เลยกลัวเขาดุเอา ใช่หลวงพ่อ นี่แหละครับ เก่านะสาวของเช้าอีก
เสียงกลางใช้ปองของ SA แม่วางไงคอย
เดี๋ยวมาจากไหนขออะไรชื่ออนุโมทนาให้ด้วยนะภาคค่ำภาคคืนนี้อยู่โบสถท่านไม่รู้จัก
อย่างจ้าบเลยทีเดียวรอบทิศทาง
นะลูกสาวแม่ทองใบลูกสะใภ้แม่ประกาศพ่อบอกโอ้จะรู้จักไหมพ่อมานี่ก่อน พ่อมาพรน้ำมนต์ก่อนราชการ ก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงขอให้โชคดีในปีใหม่นะพ่อนาไม่ต้องไปถูกหรอก18 ล้านเฉพาะพ่อมีอายุยืนยาวมีสุขภาพแข็งแรงไม่เป็น
เสียงแหลมใช้หัวเจ้ารวดโอ้โหอย่างเท่
มันจะเช้าได้ไงมันจะมืดเลยนะ หลวงพ่อ ขึ้น เราจะเห็นภาพกาสาวพัสที่ท่านห่มมานั้นตามสมณศักดิ์โฆษกก็ไม่ทราบหรอก แต่สิ่งที่ มีความสุขและได้กราบได้ไหว้คือพระสงฆ์ท่าน เผยแผ่พุทธศาสนาถ้าเราไม่มี พอมาถึงตรงนี้จะลืมเมื่อเหลือกันไม่กี่ชุดแล้ว
Power ใช้ของ CG Tech แม่ยี่ห้อใหม่เพิ่งรู้
มี ตัดหวายจำลอง
น่ารัก
แม่ทองใบลูกสะใภ้แม่ทองคำรู้จัก มาจากบ้านล่านะครับก็นำโดยท่านผู้ใหญ่ประนอม คำกล่ำนะครับและท่านผู้ช่วยสงวน กองอำนวยการด้านขวามือ
คอร์ส ก็ใช้ของ CG
นี่
แม่เท่จริงๆ
มีแบงค์พันแบงค์500แปดโบสถรอบๆนั้น น่าเป็นของท่านท่านทำท่านได้นะ ส่วนกองบุญใหญ่ก็อยู่ที่นะพระป่าแม่นางสุตมาก่อนที่ท่านจะเข้าอุโบสถนั้น ใจดีอนุญาต
มิกเซอร์ใช้ของประดิษฐ์เจริญแม่คลาสสิกสุดๆเท่จัด
ให้ทุกท่านไม่ต้องถอดรองเท้าเข้ามาเลยจ้ะ แต่จะเป็นกุญ เลี้ยวขวา เข้ามานี่ก่อนจ้ะ เข้ามานี่ก่อนครับพี่ชายจ๋ามาพรมน้ำมนต์กันก่อนพากันมาเถอะ ไม่ต้องนั่งครับยืนไม่ต้องถอดรองเท้าเนี่ยตรงนี้ ลง อาศัยให้ปัจจุบันและอนาคตการข้างหน้า
เครื่องปั่นเราก็มี 150 กิโล โอ้โห
เอาทำกันให้ครบจบกันให้ทั่วตักบาตรพระดวงเราจะได้ดีเราจะได้สดใส
พอเลย
ถ้าเรามีเคราะห์กรรมเขาบอกว่า ปีชงถ้าคนปีจอนี่
ขอบคุณสมบัติการไฟฟ้าด้วยนะครับ เมื่อกี้ไปรีวิวเครื่องไฟเขามา อยู่ดีๆเขาก็ซื้อของมาฝากเต็มเลย ขอบคุณมากนะครับ แหลมเลยกำลังหิว <laughs> อ้าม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 ขอบคุณมากครับ สมบัติการไฟฟ้าแห่งนครปฐม
ดียังไงไปดู
ดียังไงไปดูนี่ไง ดีแล้ว ขอบคุณมากครับ มีข้าวหลามด้วย
ลองแล้วก็ลูกนิมิตชุดนี้ชุดละ799 บาท เมื่อเช้านี้ตั้งเต็มเหลือแต่กองเปล่าแล้ว เหลือกันไม่มากเท่าไหร่มีโอกาสก็บูชากันไว้ก่อนเนอะ วันนี้ท่านเห็นว่ามีให้บูชา ผ่านงานไปแล้วไม่มีแล้ว นะชุดละ799 บาท และจะมีผ้ายันกันภัย นะผืนใหญ่มอบให้ด้วย เอาต่อแบงค์ต่อแบงค์ใครมาเขาก็ต่อใครมาเขาก็ติดนะเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีให้มากเขาไว้บุญสูงบุญส่ง เขาบอกบุญ
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู